Welcome Channel Pickup to my channel, Pick Max วันนี้เราจะมาพูดถึง Toyota Mini Land Cruiser อร์จีรถที่ออกแบบมาเพื่อความแข็งแกร่งความรูหราและการผจญภัยถึงจะเป็นรุ่นมินิแต่เต็มไปด้วยพลังและเทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้เป็นรถที่น่าสนใจตั้งแต่แรกเห็นด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่มีโลโก้โต y ยต้าชัดเจนฝ่ายหน้าเลนและไฟเดย์ไทม running l like, i ช่วยเพิ่มความสปอร์ตและความรูรากันชนหน้ามีความแข็งแรงออกแบบมาเพื่อรองรับทุกสภาพถนนเส้นสายของตัวถังดูทันสมัยและดุดันลอ้ออลอยเพิ่มความพรีเมียมและให้ภาพลักษณ์ที่ทรงพลังมองจากด้านข้างรถรุ่นนี้แม้จะมีขนาดกระทัดรัดแต่ก็ดูแข็งแกรง่งระยะความสูงจากพื้นดินม,มากพอที่จะลุยเส้นทางทุกัาได้อย่างขนาดใหญ่และซุ้มล้อที่ชัดเจนทําให้ดูเป็นรถออฟโรดแท้จริงโครงสร้างแข็งแรงให้ความปลอดภยัยและทนทานสามารถใช้งานได้ทั้งในเมือง และเส้นทางภูเขาที่สมบุกสมบันภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกหรูหราและสะดวกสบายเบาะหนังคุณภาพสูงนั่งสบายแม้ในการเดินทางไกลหน้าจอสัมผัสอินโฟเทนระบบปร,บปรับอากาศอัตโนมัติและระบบนำทางทันสมัยช่วยให้การเดินทางสะดวกยิ่งขึ้นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและหน้าจอดิจิทัลเพิ่มความสะดวกในการขับขี่ในด้านสมรรถนะเครื่องยนต์ของโตโยต้ามินิแลนด์ครูเซอร์จีให้พลังและแรงบิดที่ยอดเยี่ยมเหมาะทั้งการขับในเมืองและการผจญภัย นอกถนนระบบขับเคลื่อนสี่ล้อช่วยให้ขับผ่านทรายโคลนและหินได้อย่างมั่นใจระบบการสะเทือนถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทุกสภาพถนนและยังมีอัตราการประหยัดน้ำมันที่คุ้มค่า Toyota m ม n i Land Cruiser j e e จจึงเป็นรถที่รวมทั้งความหรูหราความแข็งแกร่งและความพร้อมในการผจญภัยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถที่ไปได้ทุกที่และสะท้อนตัวตนของผู้ขับขี่ได้อย่างแท้จริงนี่ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่เป็นสไตล์การใช้ชีวิตเครื่องหมายทุกสีขาวตัวใหญ่ โตโยต้ามินิแลนด์ครูเซอร์จคือรถที่รวมความแข็งแกร่งความหรูหราและความช่องตัวไว้ในคันเดียวถึงจะมีขนาดกระทัดรัดแต่ก็มาพร้อมสมรรถนะที่ไม่ธรรมดารูปลักษณ์ภายนอกดูดุดันทันสมัยทําให้โดดเด่นบนท้องถนนและพร้อมลุยทุกเส้นทางด้านหน้ากระจังหน้าขนาดใหญ่โลโก้โตโ,ตโยต้าที่โดดเด่นฝ่ายหน้าเลยและเดัน running light ให้ความรู้สึกพรีเมียมและทรงพลังเส้นสายของตัวถังถูกอ,ออกแบบมาอย่างสวยงามและดึงดูดสายตา ด้านข้างรถมีความสูงจากพื้นดินที่เหมาะสมอย่างขนาดใหญ่และโครงสร้างแข็งแรงทำให้มั่นใจได้ในทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นถนนเมือง,ห,งหรือเส้นทางออฟโรดภายในห้องโดยสารหรูหราและสะดวกสบายบบอนหนังคุณภาพสูงระบบอินโฟเทนที่ล้ำสมัยและระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติช่วยให้ผู้ขับและผู้โดยสารได้รับความสะดวกสบายสูงสุดพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและหน้าจอดิจิทัลเพิ่มความรู้สึกทันสมัย เครื่องยนต์มีพลังและแรงบิดที่ยอดเยี่ยมระบบขับเคลื่อนสีล้อทําให้พร้อมลุยทุกสภาพถนนตั้ตงแต่ทางราดทางภูเขาไปจนถึงเส้นทางที่เต็มไปด้วยโคลนและหินระบบการเสะเทือนช่วยให้การขับขี่นุ่มวนวลและมั่นใจมากขึ้นอีกทั้งยังประหยัดน้ํามันคุ้มค่ากับการใช้งานโตโยต้ามินิแลนด์ครูเซอร์จีดไม่ใช่แค่รถยนต์แต่เป็นสัญ,ญลักษณ์ของความมั่นใจและสไตล์สาหรับผู้ที่รักการผจญภยัยเป็นรถที่ทําให้คุณดูโดดเด่นมีสเสน่ห์